เวิร์กช็อปทำน้ำหอมปรุงเองที่มีกลิ่นเดียวในโลก เปิดประสบการณ์สุดๆเลย ตอนนี้นะคะ Ceresa Perfume เขาจัดเวิร์กช็อปให้เราได้ปรุงน้ำหอมด้วยตัวเองทั้งหมด เริ่มตั้งแต่เลือกกลิ่น Top Note Middle Note และ Base Note ซึ่งทั้งพี่เจ้าของแบรนด์และพี่พนักงานเนี่ยน่ารักมากค่ะ สอนทุกขั้นตอนเลย ความสนุกของเวิร์กช็อปนี้นะคะ คือเราเหมือนจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลองเลยค่ะคือลุ้นมากๆว่าเราเนี่ยจะได้กลิ่นที่ตรงใจไหม ตอนที่เลือกทีละกลิ่นแยกกันเนี่ย เราจะนึกจินตนาการไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไง ใครที่จินตนาการสูงนะคะ มีลุ้นได้กลิ่นถูกใจกลับบ้านแน่ๆ ส่วนของเดียน่านะ เย้ ได้กลิ่นที่ถูกใจใช่เลยค่ะเดียน่าเนี่ยจะเลือกกลิ่นเป็นแนวขนมหวานๆนะคะ กลิ่นน้ำหอมเนี่ยเขาสามารถบอกเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้ดีมากๆ และนี่แหละมีกลิ่นเดียวในโลกจริง ๆ ค่ะ ราคาเวิร์กช็อปเนี่ยน่ารักจับต้องได้มากๆเลยนะ เพียง 990 บาท ก็ได้รับน้ำหอมที่ปรุงเองกลับบ้านขนาด 30 ml เลยนะ ใครที่สนใจสามารถเข้ามาที่ช็อปชั้น 2 โรบินสันศรีสมานได้เลยนะคะ มาบอกตัวตนผ่านน้ำหอมที่ Ceresa Perfume กันนะจบ